ต่อไปข้อที่ สี่สิบเก้า เขาถามว่าเอาไม่ใช่ถามว่าเขาให้อะไรมาบ้าง แล้วเขาขีดตรงไหนบ้าง hardline tactics tactic คืออะไร tactic ก็คือ tactic อะไอพวกลูกเล่นทั้งหลายเลยนะ hardline เนี่ย hardline แปลว่า hardline แปลว่าอะไรน้องๆพี่น้องให้พี่ให้เวลาน้องคิดแป๊บหนึ่ง hardline แป๊บเดียวเท่านั้นนะ hardline แปลว่าอะไร hardline แปลว่าอะไร hard แปลว่าอะไร แข็งเปล่า แปลว่าอะไร ยากเปล่า line แปลว่าอะไรเส้น ไม่ใช่ hardline รวมกันแปลว่า ยึดมั่นในหลักการ ยึดมั่นในสักอย่าง ยึดมั่นใน tactic เนี่ยนะ pursuing by the military pursue แปลว่า ติดตาม อาจจะแบบติดตามการเคลื่อนไหวหรือสะกดรอยอย่างเงี้ยได้หมด pursue ตามอะตามได้หมด ไล่ตามติดตาม หรือลุล่วงก็ได้ลุล่วง pursue หรือ pursue หรือ pursue นะ by the military military แปลว่า ทางทหารใช่ปะกลาโหมทางทหาร in its bid bid คืออะไร bid คืออะไร bid แปลว่า by นะ bid แปลว่า by ไม่ใช่บิดแบบแบบจักรยานนะบิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ละเชิญอะเชิญหรือประมูลก็ได้ประมูลแปลว่าประมูล เชิญก็ได้ หรือการสั่งก็ได้ bid นะฉันสั่งให้แกทำเนี่ยฉัน bid นะ in its bid to อะไร to pacify pacify มาจากคำว่าอะไร pacify แปลว่าทำให้สงบนะทำให้เกิด peace นั่นเอง pacify เนี่ยทำให้สงบจำนะน้องคำนี้จำสำคัญ เดี๋ยวน้องได้เห็นบ่อย pacify แปลว่าทำให้สงบ in its bid to pacify ทำให้สงบ the อะไร the restless restless คืออะไร rest นี่แปลว่าอะไร rest แปลว่าอะไร แปลว่าสงบใช่ปะเติม less แปลว่าอะไร แปลว่าไม่สงบนะ เห็นไหมไม่สงบเลยต้องทำให้สงบใช่ไหมทำให้สงบ มันไม่สงบเลยต้องสงบ region คืออะไร เขตนะ เขตที่มันไม่สงบอยู่ตอนเนี้ย ทางทหารเขาอยากให้มันสงบนะ are having precisely the opposite effects กำลังเผชิญหรือกำลังมี precisely คืออะไร ต้องดูก่อนว่า precise เนี่ยแปลว่าอะไรนะครับน้อง แปลว่า exactly นะ อย่างเป๊ะนะ แปลว่าอย่างเป๊ะ อย่างอย่างอย่างแน่ อย่างแน่วแน่ อย่างแน่ the opposite effect นะ ก็คือว่าการที่เขายึดมั่นใน tactic เนี้ยนะ ที่เขาใช้ในทางทหารเนี่ย เพื่อที่จะพยายามทำให้เหตุการณ์มันสงบ ในพื้นที่ที่มันไม่สงบเนี่ยกำลังเผชิญกับอะไร เผชิญกับปัญหา นะถ้าถึงเป็นปัญหา opposite effect ไง ผลกระทบ ในทางตรงกันข้าม นะ ข้อนี้ตอบอะไรดีล่ะ อ่า เราไปได้แล้ว ตอบอะไรกันดี ข้อสี่ถูกแล้ว ข้อสี่ถูกแล้วนะ precisely ต้องเป็น ly อยู่แล้ว เพราะอะไรกำลังเผชิญกับอะไร opposite คืออะไร adjective มาขยายเนี่ย precisely opposite opposite เนี่ยนะจะกลายเป็น adverb ข้อนี้ถูกแล้ว ข้อสองล่ะ military ถูกแล้วมันเป็นนามธรรมดานะ the military in its bid ถูกแล้วข้อนี้หนึ่งล่ะ hardline tactic pursuing by พี่ถามหน่อยการยึดมั่นนี่สามารถยึดมั่นโดยตัวเองได้ไหม มันไม่มีชีวิตใช่ป่ะไอ้ hardline tactic เนี่ย แล้วถามว่าทางทหารนี่มีชีวิตไหม มีชีวิตนะ ทหารสั่งได้ใช่ป่ะ ทหารสั่งได้ มีชีวิตต้องตอบข้อหนึ่ง เพราะอะไร มันต้องเป็น passive voice นะ ต้องเป็น passive voice pursue ต้องกลายเป็น pursue แล้วก็เติม d เพื่อให้เป็น verb ช่องที่สามนะ ถูกกระทำอ่ะ hardline tactic เนี่ยถูก pursue by the military น้องต้องรู้เลยว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีอะไรที่ตามมาด้วย by เนี่ยนะ by something เนี่ย by จุดๆๆๆเนี่ย น้องต้องรู้เลยว่าอันนั้นคือ passive นะ ต้องตอบ pursued นะครับ โอเค ข้อนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งข้อ เดี๋ยวไปดูข้อ ห้าสิบกันเลย